สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ In History ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เนื่องด้วยว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำชุดคลิปว่าด้วยประวัติศาสตร์ประเทศลาวนะครับ ก็เลยค่อนข้างยังอินอยู่กับประวัติศาสตร์ประเทศกลุ่มอาเซียนนะครับ บวกกับช่วงนี้ก็กำลังทำงานเกี่ยวกับ ของอาเซียนค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็มีความอินนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในประเทศของกลุ่มประเทศอาเซียน มาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งความจริงกลุ่มประเทศอาเซียนมันจะมี 10 ประเทศนะครับ ก็จะไล่ไปทีละประเทศ แต่ว่า ก็อาจจะเป็น จุดเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าถ้าการเล่าอาเซียน 10 ประเทศ มันก็ต้องเล่าของบ้านเราด้วยนะครับ โอกาสที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ไทยมันก็มีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูอีกนะฮะว่าจะทำได้ถึงแค่ไหนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประเทศเวียดนามครับ โดยเริ่มจากยุคเวียดนามโบราณ หรืออาณาจักรอันนัมในสมัยก่อน ก่อนที่เวียดนามจะตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับที่มีการค้นพบเนี่ยอาณาจักรแห่งแรกที่ปรากฏอยู่บนประเทศเวียดนามนะครับถือว่าเป็นอาณาจักรของชนชาติเวียดนามแรกๆเลยนะครับก็คืออาณาจักรวันลางนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำแดงทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามปัจจุบันนะครับมีราชวงศ์ หงบางนะครับเป็นผู้ปกครองจนกระทั่งปี 258 ก่อนคริสตกาลนะครับพระเจ้าถูกฝานแห่งอาณาจักรเอิดเหวียนได้เข้ายึดครองอาณาจักรวันหลางขึ้นนะครับและอาณาจักรทั้งสองก็รวมกันโดยใช้ชื่อว่าเอิกหลาน ภาษาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับภาษาเวียดนามผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอเค อาณาจักรดังกล่าวนะครับมีบริเวณครอบคลุมตั้งแต่อ่าวตังเกียของเวียดนามนะครับจนถึงครอบครองดินแดนบางส่วนของตะวันตกเฉียงใต้ของจีน แล้วก็ภาคเหนือของเวียดนามทั้งหมดนะครับดังนั้นหลังจากที่ประกาศความเป็นอิสระจากราชวงศ์ฮั่นนะครับแล้วก็ มีการสถาปนาราชวงศ์ใหม่ชื่อว่าหนานเย่นะครับซึ่งในภาษาเวียดนามเนี่ยออกเสียงว่าหนามเวียดนะครับซึ่งการเรียกว่าหนามเวียดเนี่ยนะครับมันคือการอ่านตามไวยากรณ์ภาษาจีน ซึ่งเข้าจริงแล้วถ้าอ่านตามภาษาไวยากรณ์ภาษาเวียดนามจะต้องอ่านว่าเวียดนามนั่นเองครับหนามเวียดมันก็คือคำว่าเวียดนาม หรือที่มาของชื่อประเทศเวียดนามนั่นเองครับแต่ว่าอาณาจักรเวียดนามหรือประเทศเวียดนามโบราณเนี่ยไม่เคยถูกเรียกตัวเองว่าเวียดนามนะครับเพราะว่าทางการจีนเนี่ยไม่ยอมให้เรียกว่าเวียดนาม แต่ให้เรียกว่านามเวียดตลอดนะครับส่วนฝ่ายไทยเนี่ยก็จะเรียกอาณาจักรนี้ว่าอันนัมนะครับซึ่ง อาณาจักรหนามเวียดเนี่ยนะครับก็มีเอกราชกว่า100 ปีจนกระทั่งพระจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้นะครับเข้ามาผนวกเป็นส่วนหนึ่งของจีนในปีที่ 111 ก่อนคริสตกาลหลังจากนั้นหนามเวียดหรือเวียดนามเนี่ยนะครับก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของจีนมายาวนานกว่า 1,000 ปี ก่อนที่เวียดนามจะถูกจีนยึดครองนะครับสังคมของเวียดนามเนี่ยมีระบบศักดินาค่อนข้างเก่าทีเดียวมีการกระจายอำนาจและการปกครองที่ลดหลั่นลงไปจากส่วนกลางสู่ภูมิภาคนะครับ ชุมชนต่างๆก็จะมีหัวหน้าชุมชนทำหน้าที่สั่งการเด็ดขาดเป็นทั้งผู้นำทางการเมืองศาสนาแล้วก็การทหารมีอำนาจสืบทอดทางสายโลหิตนะครับ หัวหน้าชุมชนพวกนี้ก็ยังเป็นเจ้าของที่ดินนะครับในเขตปกครองทั้งหมดประชาชนเนี่ยเป็นไพร่ที่ต้องใช้แรงงานเพาะปลูกเพื่อสร้างผลผลิตให้กับผู้ปกครอง นะครับผู้ที่อยู่เหนือหัวหน้าชุมชนก็คือตัวกษัตริย์นะครับแล้วก็ ซึ่งก็เป็นหัวหน้าชุมชนสูงสุดที่มีอำนาจสูงสุดนะครับเวียดนามเองในยุคนั้นก็ยังมีวัฒนธรรมดั้งเดิมคือการนับถือภูตผีปีศาจนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ศาสนาดั้งเดิมก็คือการนับถือผีก่อนที่ศาสนาอื่นจะเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ผนวกรวมการนับถือผีของพื้นถิ่นดั้งเดิมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหลังจากถูกปกครองโดยจีนมาเกือบ1ศตวรรษสภาพสังคมของเวียดนามก็เปลี่ยนไปครับนั่นก็คือการเอารูปแบบของจีนเข้ามาใช้ ในระยะแรกนะครับจีนให้อิสระกับเวียดนามพอสมควรนะครับโดยมีอุปราชชาวเวียดนามที่ยอมรับจงรักภักดีต่อราชวงศ์จีนนะครับเป็นผู้ปกครองแล้วก็ส่งส่วยภาษีให้กับราชสำนักจีนซึ่งต่อมานะครับปรากฏว่ามีอุปราชไม่ทำตามคำสั่งจีนนะครับจีนก็เลยยกเลิกระบบอุปราชครับแล้วก็ไปจัดตั้ง ข้าหลวงจากประเทศจีนเข้ามาจัดการบริหารเวียดนามโดยตรงนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยในยุคนั้นก็เลยมีชาวเวียดนามรักชาติขึ้นมาหลายคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ จึงจักรแล้วก็จึงหยีนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับในตระกูลขุนนางแล้วก็ก่อกบฏครั้งแรกในปีคศ39นะครับแต่ว่าก็ถูกปราบปรามโดยทั้งหมดหลังจากนั้นครับจีนก็รวบอำนาจการปกครองเวียดนามเข้าสู่ศูนย์กลางโดยการส่งขุนนางเข้าไปควบคุมโดยตรงครับแล้วก็ยกเลิกระบบศักดินาของเวียดนามทั้งหมด ให้มณฑลเวียดนามนะครับอยู่ภายใต้กฎหมายจีนจารีตประเพณีและศาสนาจีนรวมถึงใช้อักษรจีนเป็นอักษรประจำชาติเวียดนามเป็นประเทศที่ไม่มีอักษรประจำชาติตัวเองนะครับมีภาษาของตัวเองแต่ไม่มีตัวอักษรหรือภาษาเขียนสมัยอยู่กับจีนก็ใช้อักษรจีนครับแต่พอสมัยอยู่กับฝรั่งเศสก็ใช้ตัวอักษรฝรั่งเศสโดยปัจจุบันเนี่ย ภาษาเวียดนามนะครับใช้อักษรฝรั่งเศสเป็นภาษาเขียนโดยการเขียนถอดเสียงจากภาษาเวียดนามโดยตรงนั่นเองครับ ชาวจีนนะครับได้เผยแพร่ศิลปวิทยาการแล้วก็วัฒนธรรมของตัวเองให้กับชาวเวียดนามนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่รูปแบบการปกครองเศรษฐกิจสังคมศาสนากลืนกินชาวเวียดนามทั้งหมดเข้าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมจีนเพราะฉะนั้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามจึงมีวัฒนธรรมแตกต่างจากทุกพื้นที่นะครับคือทุกพื้นที่จะมีวัฒนธรรมของร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมฮินดู หรือวัฒนธรรมจากอินเดียนะครับแต่ว่าเวียดนามเนี่ยเป็นสถานที่เดียวที่ ไม่มีพื้นฐานจากวัฒนธรรมอินเดียคือมีในสมัยก่อนนะครับแต่ว่าถูกทำลายล้างไปแล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมจีนซึ่งใกล้เคียงกับทางจีนมาก นะครับ จีนประสบความสำเร็จในการผนวกรวมเวียดนามผสมกันโดยเฉพาะการกลืนด้านการปกครองศาสนาวัฒนธรรมสังคมแต่สิ่งหนึ่งที่จีนไม่สามารถกลืนได้ก็คือพวกขบวนการรักชาติเวียดนามที่มีความต้องการจะให้เวียดนามเป็นเอกราชจากประเทศจีน นะครับ ในปี 1220 นะครับเกิดการแตกแยกในประเทศเวียดนามนะครับเมื่อราชวงศ์ฮั่น แตกล่มสลายลงจีนแตกออกเป็น3อาณาจักรหรือว่า3ก๊กนะครับเวียดนามก็เลยได้พยายามที่จะมีความกอบกู้เอกราชนะครับแต่ว่าแคว้นวูหรือแคว้นอู่นะครับก็ทำการปราบปรามได้ ในปี 542 นะครับเมื่อจีน แตกคือจีนแตกแยกแล้วก็รวมนะครับจนถึงปี 512 จีนแตกแยก1ครั้งครับเป็นอาณาจักรเหนือใต้เวียดนามก็ลุกต่อต้านจีนอีกแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าในระยะเวลา 1,000 ปีที่ถูกจีนปกครองนะครับเวียดนามก่อกบฏถึง 12 ครั้งนะครับแล้วก็ในที่สุดในยุคที่จีนแบ่งออกเป็นยุค 5 ราชวงศ์ 10 อาณาจักรนะครับเวียดนามก็ประสบความสำเร็จในการขับไล่คนจีนออกจากเวียดนามในปี 939 นั่นเอง หลังจากโดยที่ผู้นำในการประกาศเอกราชตอนนั้นก็คือโงเกวียนนะครับโงเกวียนนะครับได้ทำการ ขับไล่ชาวจีนออกไปประกาศเอกราชแล้วก็สถาปนาตัวเป็นจักรพรรดิเวียดนามนะครับแม่ทัพในเขตต่างๆเนี่ยแย่งชิงความเป็นใหญ่อยู่ 22 ปีนะครับแล้วก็ถูกโงเกวียนเนี่ยปราบปรามจนหมดนะครับแล้วก็รวบรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านอาณาจักรจีนแล้วก็อาณาจักรจำปานะครับจนกระทั่งในปี 1009 นะครับก็สามารถสถาปนาราชวงศ์ลีขึ้นแล้วก็สถาปนาจักรไดเวียดขึ้นนั่นเอง อาณาจักรในเวียดนะครับมีความมั่นคงภายในแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาอีกครั้งแต่ว่าไดเวียดเนี่ยมีอำนาจครอบคลุมแค่บริเวณภาคกลางของเวียดนามเท่านั้นนะครับโดยเมืองหลวงอยู่ที่ทางลองแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาภายหลังนะครับจากเมืองทางลองกลายเป็นเมืองเวียดนามในปัจจุบันเป็นเมืองฮานอยในปัจจุบันนั่นเอง ในสมัยนี้นะครับการเมืองเศรษฐกิจสังคมเรียกได้ว่าก๊อปปี้จีนทั้งหมดก็ไม่แปลกหรอกครับถูกจีนปกครองมาพันกว่าปีเนี่ยถ้ามันจะไม่ก๊อปปี้ก็ถือว่าแปลกประหลาดที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ก๊อปปี้จีนมาแบบทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับยกเว้นเพียงแต่ว่าเวียดนามเนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของจีนนอกจากนี้นะครับจีน นอกจากนั้นเองนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไดเวียดเนี่ยก็เลยเริ่มขยายอาณาจักรนะครับโดยในปี 1070 ไดเวียดได้ขยายลงทางใต้ของเวียดนามแล้วก็ครอบครองพื้นที่ของอาณาจักรจามปาในที่สุดนะครับ ปี 1225 ราชวงศ์ลีสิ้นสุดลงนะครับราชวงศ์เจิ้นหรือราชวงศ์เตรินเนี่ยนะครับ ภาษาจีนออกเจิ้นภาษาเวียดนามออกเตรินเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาปกครองไดเวียดแทน ในสมัยนี้นะครับมองโกเนี่ยได้เข้ามายึดครองเมืองจีนสถาปนาราชวงศ์หยวนขึ้นแล้วก็ทำการส่งกองทัพเนี่ยมารุกรานเวียดนามถึง3ครั้งก็คือในปี 1258 ปี 1285 แล้วก็ปี 1287 นะครับแต่ทุกครั้งเวียดนามก็สามารถที่จะโต้กลับนะครับแล้วก็ต่อสู้กับกองทัพมองโกได้วัฒนธรรมดั้งเดิมของเวียดนามถูกรื้อฟื้นอีกครั้งในสมัยราชวงศ์เตรินเนี่ยแหละครับแล้วก็ มีการประดิษฐ์อักษรโนมซึ่งก็คือการดัดแปลงอักษรจีนนะครับเพื่อให้ใช้ในกับภาษาเวียดนามระบบศักดินาเนี่ยนะฮะถูกนำเข้ามาใช้อีกครั้งหนึ่งพุทธศาสนาได้รับการยอมรับให้เป็นศาสนาประจำชาติโดยมีลัทธิเป๋าแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์ภูตผีปีศาจในปะปนอยู่เหมือนเดิมนะครับราชวงศ์เตินนะครับได้เกิดความขัดแย้งระหว่างเจ้านายแล้วก็ขุนนางที่นับถือศาสนาพุทธกับบรรดาเจ้านายแล้วก็ขุนนางที่นับถือขงจื้อนะครับประชาชนเนี่ยไม่พอใจที่ เจ้าที่ดินเนี่ยทำการกดขี่นะครับขูดรีดพวกเขาในที่สุดครับแม่ทัพโหกุยลี่นะครับ ก็ยึดอำนาจในปี 1400 นะครับแล้วก็ราชวงศ์เตินก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากราชวงศ์หมิงของประเทศจีนนะครับแต่เมื่อกองทัพจีนนะครับยกทหารเข้ามาปราบปรามกบฏเรียบร้อยแล้วนะครับจีนก็ไม่ได้ถอยออกไปกลับจับถือโอกาสยึดครองเวียดนามอีกหนึ่งครั้งครับ ในปี 1427 นะครับเจ้าที่ดินคนหนึ่งชื่อว่าเหลยเลอร์นะครับเลเลอร์เนี่ยนะครับสามารถนำชาวเวียดนามบุกขับไล่กองทัพจีนได้สำเร็จนะครับแล้วก็สถาปนาราชวงศ์เลขึ้นปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจพื้นที่ดินทั้งหมดเป็นของกษัตริย์นะครับแล้วก็มีนโยบายในการแจกแจงที่ดินรวมถึงการจัดทำประมวลกฎหมายขึ้นนะครับวรรณคดีวัฒนธรรมของเวียดนามได้รับการส่งเสริมเพิ่มมากขึ้นในยุคสมัยนี้ลัทธิขงจื่อครับได้รับการประกาศเป็นศาสนาประจำชาติแทนศาสนาพุทธในสมัยพระเจ้าเหลไถโต๊ะนะครับได้มีพระสงฆ์ในศาสนาพุทธแล้วก็นักบวชลัทธิเต๋าเนี่ยถูกสึกออกมาทำงานเป็นจำนวนมากรวมถึงถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนะครับเพื่อป้องกันการรุกรานจากประเทศจีน อาณาจักรเวียดนามในสมัยราชวงศ์เลเนี่ยนะครับขยายอำนาจลงไปทางใต้ในคริสตศตวรรษที่15นะครับสามารถยึดครองจามปาได้ทั้งหมดแต่ว่าภายในราชวงศ์ของเวียดนามเองก็ปรากฏว่ามีการแย่งชิงอำนาจกันอยู่ตลอดเวลานะครับในปี 1527 ขุนนางตระกูลหมากนะครับได้ยึดกำลังราชวงศ์เลนะครับทำให้ราชวงศ์เลเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือจากขุนนางตระกูลจิงแล้วก็ตระกูลเหงียนนะครับเมื่อตระกูลจิงยึดอำนาจจากตระกูลหมากคืนราชวงศ์เลได้ในปี 1591 ตระกูลจิงก็เลยได้มาเป็นผู้ปกครองหลักของเวียดนามนะครับได้ปกครองฮานอยแล้วก็ภาคเหนือของเวียดนามส่วนกษัตริย์ราชวงศ์เลก็กลายเป็นประมุขโดยนามเท่านั้นนะครับเพราะว่าตระกูลจิงได้รวบอำนาจไปที่ตัวเองไว้หมดแล้ว ในระหว่างนั้นนะครับตระกูลเหงียนเองก็ปกครองดินแดนภาคใต้ของเวียดนามนะครับโดยมีศูนย์ตั้งมั่นอยู่ที่เมืองเว ทั้งสองตระกูลเนี่ยนะครับอ้างว่าได้ปกครองเวียดนามในนามของราชวงศ์เลนะครับทำให้ในช่วงปี 1627 จนถึงปี 1172 เป็นช่วงเวลาการทำสงครามกลางเมืองของเวียดนามระหว่างตระกูลจิงกับตระกูลเลกับตระกูลเหงียนนะครับโดยตระกูลจิงเนี่ยนะครับมีพวกเนเธอร์แลนด์หรือพวกฮอลันดาเนี่ยเป็นพวกหนุนหลัง ในขณะที่ตระกูลเหงียนเนี่ยนะครับมีโปรตุเกสหนุนหลังอยู่ หลังเมื่อต่างฝ่ายต่างอ่อนกำลังลงนะครับจึงได้มีการเจรจาสงบศึกแล้วก็แบ่งเขตปกครองกันถาวรครับหลังจากสงบศึกแล้วนะครับตระกูลเหงียนก็ขยายอำนาจเข้าสู่กัมพูชาในปี 1750 แล้วก็ได้ครอบครองบริเวณพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปากแม่น้ำโขงของกัมพูชาแล้วก็7ปีต่อมาทั้งหมดนะครับกัมพูชาก็เป็นดินแดนภายใต้อิทธิพลของเวียดนาม ซึ่งแน่นอนว่าการไป มีการที่เวียดนามแผ่อิทธิพลเข้ามาในกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ย่อมไปกระทบอิทธิพลของฝ่ายสยามโดยสิ้นเชิงซึ่งก็คือเหตุผลของความขัดแย้งยาวนานระหว่าง สยามกับเวียดนามในเวลาต่อมานั่นเองครับ การที่เวียดนามนะครับแบ่งศูนย์อำนาจออกเป็น2ฝ่ายแน่นอนที่สุดว่ามันจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอำนาจของขุนนางท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนความชอบธรรมของตัวเองตระกูลจิงกับตระกูลเหงียนนะครับก็เลยให้สิทธิแก่ขุนนางในการหาผลประโยชน์จากที่ดินแล้วก็แรงงานเป็นจำนวนมากนะครับชาวนาที่ยากจนนะครับก็มีสถานะไม่ต่างจากทาสติดที่ดินที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพได้แล้วก็ไม่สามารถทนสภาพบีบคั้นได้เพราะว่าเจ้าของที่ดินพอได้โอกาสในการแสวงหาผลประโยชน์ก็เริ่มขูดรีดครับเริ่มกดขี่เริ่มใช้อำนาจบาตรใหญ่ในที่สุดก็มีกบฏชาวนาเกิดขึ้นครับในปี 1772 หัวหน้าที่กบฏเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องจากตำบลเตยเซินนะครับราชการกบฏครั้งนี้ก็เลยเรียกว่ากบฏเตยเซินซึ่งภาษาไทยในพงศาวดารไทยก็จะเรียกว่ากบฏไตเซินหรือไกเซินเนี่ยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีผู้ใช้แรงงานที่ค่อนข้างยากที่ยากจนมากๆแล้วเนี่ยเข้าร่วมกบฏด้วย ในบรรดาพ่อค้ารายย่อยเนี่ยนะครับก็ยังให้การสนับสนุนทุนทรัพย์ด้วยนะครับเพราะว่าพ่อค้ารายย่อยก็สูญเสียผลประโยชน์ไปจากนโยบายของตระกูลจึงแล้วก็ตระกูลเหงียน ในปี 1777 นะครับฝ่ายกบฏสามารถโค่นล้มขุนนางตระกูลเหงียนได้นะครับต่อจากนั้นก็ยกทัพเข้ายึดฮานอยในปี 1786 และในปีต่อมาราชวงศ์เลกับราชวงศ์จึงก็ถูกกำจัดครับเหวียนเย่นะครับเหวียนเห ชื่ออ่านออกเสียงยากมากเลยเหวียนเหนะครับน้องคนเล็กใน3พี่น้องหัวหน้ากบฏได้ตั้งตัวเป็นกษัตริย์โดยมีจักรพรรดิราชวงศ์ชิงให้การรับรอง แต่พวกเตยซินเนี่ยนะครับก็อยู่อำนาจไม่นานนะครับเมื่อเหงียนอั๋งนะครับซึ่งเป็นทายาทขุนนางตระกูลเหงียนทำการยึดอำนาจได้ในปี 1802 นั่นเอง เหงียนอั๋งเนี่ยนะครับเป็นขุนนางตระกูลเหงียนหรือทายาทตระกูลเหงียนนะครับซึ่งในพงศาวดารไทยเนี่ยนะครับเราจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งเพราะว่าเหงียนอั๋งเนี่ยนะครับเมื่อทำการปราบปรามขับไล่พวกปราบปรามพวกเตยเซินเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นครองราชย์ขึ้นเป็นกษัตริย์นามว่าพระเจ้าซาลองในภาษาเวียดนามนะครับซึ่งพงศาวดารไทยเรียกว่าพระเจ้ายาลองหรือพระเจ้าเวียดนามยาลองซึ่งเดิมเราก็เรียกเตยว่าเหวียนอังว่าองค์เชียงสือซึ่งในพงศาวดารไทยก็กล่าวว่าองค์เชียงสือลี้ภัยเข้ามาพึ่งพาพระบารมีของรัชกาลที่1นะครับแต่ว่าในพงศาวดารบันทึกต่างประเทศของเวียดนามเองของลาวอะไรก็ดีนะครับก็ไม่ได้ระบุว่าเหวียนอังเนี่ยเข้ามาลี้ภัยในสยามจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ เขียนไม่ตรงกันนั่นเองนะครับพระเจ้าซาลองครับย้ายเวียนใช้เมืองหลวงจากเวียดนามจากฮานอยมาที่เมืองเวนะครับแล้วก็ก่อนที่จะได้อำนาจเนี่ยพระองค์เนี่ยได้เคยติดต่อขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสในการเข้ามาปราบปรามกบฏเตยเซิน ซึ่งหลังจากครองราชย์แล้วนะครับแน่นอนว่าพระองค์ก็ไม่ได้กลับไปติดต่อฝรั่งเศสอีกเพราะพระองค์ก็เริ่มมองเห็นภัยของฝรั่งเศสในฐานะชาติตะวันตกที่มาล่าอาณานิคมนั่นเองความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันนะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยสูญเสียไปค่อนข้างมากแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่ยอมละทิ้งโอกาสนี้นะครับยังพยายามที่จะเข้ามามีอิทธิพลหรือสร้างปฏิสัมพันธ์ในเวียดนามเหมือนเดิมนะครับดังนั้นในรัชกาลต่อๆมาของราชวงศ์เหงียนนี้นะครับก็เลยต้องเผชิญกับการคุกคามจากฝรั่งเศสอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วเป็นการคุกคามที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วย การปกครองใน พระเจ้าซาลองเนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลจากราชวงศ์ลีมานั่นก็คือระบอบราชาธิปไตยแบบรวมศูนย์นะครับกษัตริย์คือผู้ได้รับอาณัติสวรรค์นะครับมีอำนาจสูงสุดในทุกทางทั้งการแต่งตั้งข้าราชการทหารพลเรือนกำหนดนโยบายควบคุมกำลังทหารพิจารณาคดี พูดง่ายครับก็คือก๊อประบบฮ่องเต้มานะครับซาลองก็เรียกตัวเองว่าฮ่องเต้เหมือนกันนะครับก็คือพระจักรพรรดิซาลอง ลัทธิขงจื้อเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเวียดนามในยุคนั้นค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันก๊อปปี้จีนมาแทบทุกกระเบียดนิ้ว แล้วก็ราชวงศ์เหงียนก็ยังให้การสนับสนุนลัทธิขงจื้อค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นลัทธิขงจื้อก็เลยมีบทบาทในสังคมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในสังคมชนชั้นสูงในระบบการคัดเลือกขุนนางก็จะคัดเลือกจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการจดจำหลักคำสอนของขงจื้อทำให้ตระกูลขุนนางและข้าบดีซึ่งร่ำรวยมากเนี่ยเขามีเวลาเหลือเฟือคือคนรวยมากมันไม่ต้องทำงานหากินใช่ไหมฮะมันมีเวลาเหลือเฟือก็มีเวลาที่จะเรียนเขียนอ่านสิ่งเหล่านี้โดยไม่ต้องทำงานแล้วก็ผ่านการคัดเลือกในขณะที่สามัญชนทั่วไปไม่มีเวลาหรอกครับอ่านหนังสือยังแทบจะไม่มีเวลาเรียนก็ไม่เรียนครับทำงานหูดับตับไหม้เพื่อจะจ่ายภาษีให้กับทางรัฐ พระเจ้าซาลองนะครับจักรพรรดิซาลองได้แบ่งจาก อาณาจักรเวียดนามออกเป็น3ส่วนก็คือเวียดนามเหนือหรือเขตบักโบนะครับมีทั้งหมด13เมืองภาคกลางหรือจุงโบนะครับมีทั้งหมด8เมือง9เมืองนะครับแล้วก็ภาคใต้หรือนามโบก็มีทั้งหมด4เมืองโดยมีเมืองเวซึ่งเป็นเมืองหลวงอยู่ในภาคกลางส่วนภาคเหนือภาคใต้นะครับก็จะมีผู้สำเร็จราชการไปปกครองและแต่ละแห่งก็มีขุนนางซึ่งเป็นขุนนางประยันชนเป็นเจ้าเมือง การกำหนดนโยบายเนี่ยนะครับก็มาจากส่วนกลางซึ่งก็คือรูปแบบการปกครองที่มาจากจีนโดยตรงราชวงศ์เหงียนนะครับถือเป็นราชวงศ์สุดท้ายของเวียดนามนะครับเพราะว่าขึ้นครองอำนาจในช่วงเวลาที่เวียดนามกำลังประสบปัญหา การรุกรานจากฝรั่งเศสพูดง่ายก็คือเวียดนามปกครองราชวงศ์เหงียนปกครองเวียดนามในขณะที่ฝรั่งเศสแผ่อิทธิพลเข้ามาในเวียดนามและพยายามเข้าแทรกแซงจนในที่สุดครับราชวงศ์นี้ก็ยุติการปกครองเวียดนามลงเมื่อฝรั่งเศสเข้าปกครองเวียดนามในเวลาต่อมานั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของอาณาจักรเวียดนามโบราณตั้งแต่อันนัมจนถึงอาณาจักรหนามเวียดหรือเวียดนามนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในยุคโบราณเราจะเห็นได้ว่าเวียดนามเองก็ได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะรับอิทธิพลมากแค่ไหนเวียดนามก็ยังไม่ยอมที่จะสยบอยู่ภายใต้อำนาจของจีนมากมายนักเพราะว่า คนเวียดนามก็คือคนเวียดนามคนจีนคือคนจีน นะครับหลังจากนี้นี่คือช่วงเวลาที่เวียดนามต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสและหลังจากนั้นก็ยังต้องเผชิญกับอิทธิพลของต่างชาตินะครับนำมาสู่สงครามครั้งใหญ่ก่อนที่เวียดนามจะสามารถผงาดขึ้นในฐานะชาติเอกราชและปัจจุบันเวียดนามก็คือ1ใน5ประเทศที่ยังปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์สุดท้ายและยังเป็นประเทศที่มีตลาดการค้าที่น่าสนใจที่สุดในโลกเส้นทางของเวียดนามต่อจากนี้จะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมชมคลิปอื่นๆของเราด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ